อีน้องนางน้อยๆ นี่มีหน้าที่หยัง ย่างไปย่างมาอยู่นี่
ประตู
เจ้าของ เจ้าของวง
ฮะ
เจ้าของวง
โอ้ย คือบ่เตรียมกันมาตั้งแต่เมื่อวานพี้ ระหว่างนี้สำหรับท่านไหนที่พร้อมแล้วกรุณาเดินเฉิดฉายผ่านหน้ากล้องมานะครับ อันดับแรกนะครับ นำท่านพบกับโชคชัยน้อยต่อยชายนี่เดินผ่านกล้องระหว่างที่น้องนุ่งกำลังจะนุ่งนะครับ โชว์สวยๆ ที่หน้ากล้องครับ กล้องอยู่นี่ครับ
สัดส่วนของเธอ
ก้มลงอีกครับ
15 15
กล้องไม่เห็นหน้าครับ ลงอีกครับ เออ ในสละ คำอุทานสั้นๆ ให้โลกใบนี้จำ เออ มันต้องมีจุด อันดับสอง พบกับเต๋าซี่ ขี้ไม่ออกอยู่หลายวันนะครับผม เต๋าซี่ขี้ไม่ออกอยู่หลายวันนะคะ ไปนะคะ ปกติมันก็ไม่น่ามองอยู่แล้วนะครับ อันดับสามนะครับ พบกับเงาะน้อย หมอยกำลังออกนะครับผม ครับผมนะครับ ลำดับต่อไปนำท่านพบกับ ถังสีเดินได้ บ่าวอีสานบ้านหนองบัว นะครับผม อัวคนป่าเผ่าซูลู ซูลูซัมบาลู ซูลูบาซิกา ซิกซิกซิกสกลี ซีซูบาลิกา นะครับ อันดับต่อไป นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นไต้ปน ต้นไป
โล โล และในขณะนี้ก็จะถึงเวลาทีมการแสดงของทีมงานแล้ว รอยยิ้มอันแสนหวานประสานเสียงปรบมือต้อนรับกับสุดยอดสี่สาวเท้าไฟใจเกินร้อย เสียงตบคนข้างๆ ต้อนรับกับน้องนางแดนเซอร์ ได้ ณ โอกาสนี้ เชิญครับท่าน น้องนางแห่งแดนเซอร์จะหลั่งไหลออกมาจากสองราวบันไดเหล็กและหลุม นี่คือสุดยอดลำเรื่องต่อกลอนคณะผีดิบลุกลำเพลิน
ม่วนกว่าหมู่ ม่วนกว่าหมู่ วันนี้บัดม่วนกว่าหมู่เด้อบัด
รอยยิ้มเสียงปรบมือต้อนรับกับน้องนางสี่สาวเท้าไฟใจเกินร้อยครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับ ตัวข้างหลังเหมือนดร.สมพงษ์มากครับ ระบบแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการ เวทียักษ์ใหญ่ครับ ระบบแสงสีเสียงสุดยอดอลังการ
ไป เอาบน
รีบเร่งไวๆ กันเลยครับ ท่านที่อยู่ภายรอบนอก รีบเร่งไวๆ กันเลยครับผม
เฮียแล้ว
โอ้โห
มือไฟของเรา
ระบบแสงสีเสียงครบเลย